ฉันเป็นคนดัง มีคนรักฉันมากมาย แต่แน่นอนค่ะ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด แต่ถ้าความลับที่ฉันไม่อยากให้ใครรู้ ตกไปอยู่กับคนที่พร้อมจะทำลายฉันตลอดเวลา ความลับนั้นก็จะไม่เป็นความลับอีกต่อ สวัสดีค่ะ ฉัน เจน เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง คนติดตามฉันมีเป็นแสน ทุกคนรอบตัวฉันคิดว่าฉันมีชีวิตที่perfect น่าอิจฉา แต่ใครจะรู้ล่ะคะ ว่าฉันมีความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้ ฉันเป็นผู้อยู่ร่วมกับ HIV ฉันมีมาได้ยังไงไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ที่สำคัญคือ ฉันคิดว่านี่คือบทลงโทษจากพระเจ้าชัดๆ มันเป็นโรคที่สังคมรังเกียจ โรคที่พอเป็นคนก็มองเราในแง่ลบ ทั้งๆที่โรคนี้ไม่ได้มาจากการมีเพศสัมพันธ์เพียงอย่างเดียว และเพราะอย่างนี้แหละค่ะ ฉันจึงต้องเก็บเรื่องนี้ไว้ให้มิดที่สุด แต่ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ ความลับไม่มีในโลก ในวันที่ฉันประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิต กลับมีเพจเพจหนึ่งเอาเรื่องของฉันไปแฉ ในตอนนั้นทุกอย่างของฉันที่ทำมาทั้งหมด ได้ทลายลง คอมเมนต์ต่างๆที่ต่อว่าฉัน สายตาคนรอบตัวที่มองฉัน จนทำให้ฉันไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตในสังคม ฉันปิดโซเชียลลงทุกอย่าง ฉันเกือบจะทำสิ่งที่ฉันจะเสียใจไปตลอดชีวิต
อยากมีชีวิต อยู่ อยู่เพื่อเรียนรู้วันใหม่ ฉันอยากมีชีวิตอยู่ อยู่บนโลกที่โหดร้าย ไม่หวังให้ใครสักคนเข้าใจ ฉันจะเป็นยังไง เธอไม่ต้องรู้หรอกว่าแม้วันนี้ฉันหายใจ แต่ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป ก็คงไม่มีใครรู้เลย
แต่
เจน
จีนก็เข้ามา
เจนกูรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะเว้ย มึงคิดว่ากูรังเกียจมึงเหรอวะ เป็นแล้วไงอ่ะ มันไม่มีใครเขารังเกียจมึงหรอกเว้ย โอเค กูรู้ว่ามันยากที่จะยอมรับว่าแบบเราเป็นอะแต่แล้วไงวะ กูไปหาข้อมูลมา มึงใช้ชีวิตปกติได้นะเว้ย มึงจะคิดว่าใครรังเกียจมึงก็ได้แต่มึงอย่าคิดว่ากูรังเกียจมึงได้ปะ กูเพื่อนมึงนะเว้ย ใครจะรังเกียจก็ช่างแม่งดิ กูขอร้องอะ มึงยังใช้ชีวิตปกติได้นะเจน อย่างน้อยก็กับกูอะ โอเคโอเค มึงยังไม่ออกมาหากูก็ได้ ถ้ามึงพร้อมเมื่อไหร่อ่ะ กูอยู่ตรงนี้นะเว้ย มึงหันมาเมื่อไหร่มึงก็ยังเจอกูอ่ะ กูอยากให้มึงรีบออกมานะ ออกมากอดกูก็ได้อ่ะ
จีนคือเพื่อนสนิทของฉัน จีนเข้ามาทำให้ฉันยอมรับในตัวเอง จนฉัน
โอเคปะ
กล้าที่จะออกมาเข้าสังคมอีกครั้ง
เชี่ยกูอยู่แล้วเว้ย
จีนทำให้ฉันคิดได้ว่านี่มันเป็นแค่โรคโรคหนึ่งที่เป็นก็รักษาได้
อยู่ได้แล้วไง เจน กูซื้อน้ำร้านโปรดมึงมาให้อะ กูเข้าไปได้ปะ อยู่ห้องปะมึง เข้าไปได้ปะ
อืม
อะไรปะ
อร่อยดีก็ร้านโปรดกูอะ
อืมร้านโปรด กินด้วยดิ
ไม่เอา
ทำไม <laughs> กูสาห์ไปซื้อมาให้นะเนี่ย
ไม่เอานี่ของกูนะ
โหจะแบบ กินได้ปะ
ไม่ได้
อะ อะไรนะ
ไม่ได
อะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินเลย
้ ก็กูบอกว่าไม่ได้ไง
ฮะฮะฮะ อืม อร่อยจริงด้วยเดี๋ยววันหลังกูต้องไปกินบ่อยๆแหละ เดี๋ยวพาไปกิน
อืม อืม
ที่ร้าน
จ้ะ
ดิว เดี๋ยว ใส่ไหมหรอ ดีเหรอวะ
กูไม่โอเค
ไม่มีอะไรต้องไม่โอเคมึง มีกูอยู่ ไม่ต้องกลัว
กูไม่โอเคจริง
เชื่อใจกู มีอะไรเกิดขึ้นกูอยู่ตรงนี้ เอานะ เห็นปะ สวยกว่าตั้งเยอะ ไม่มีอะไรเลย โอเคไหม
ตอนแรกที่ฉันมองว่าโลกนี้คือบทลงโทษ
เฮ้ย ดูอะไรอ่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ละค่ะ
ตาเอาปะ
ฉันมองว่า
ฮะ
โลกนี้เป็นของขวัญที่ทำให้ฉันเห็นว่า
เอามานั่งเล่นกันนะเว้ยแล้วดูแบบดูนกดูไม้ดูธงไปธง
มีคนที่รักฉันจริง
ก่อน
ได้ทำให้ฉันได้ดูแลตัวเอง
มึงรอดูเลยมึงรอดู
ฉันพร้อมแล้วค่ะ ที่จะทำให้ความลับนี้ไม่เป็นความลับอีกต่อไป
เฮียมานั่งข้างหนองน้ำมึงบอกวาดมังกร เสร็จแล้วไปไหนกันต่อ ฉันกินนม จริงเหรอ ไปดิ ไปเลยไปดิ ไปดิ นั่งเล่นเสร็จแล้วไปไหนกันดีอะ
เนี่ยเดินวน
อะไรอะ ไม่เคยได้สาระอะไรจากมึงเลย
แล้วอยากไปไหน
เฮ้ยหรือว่าไปห้องกูไหมเล่นเกมกัน
สวัสดีค่ะ ฉัน เจน เจนิกา ฉันเป็นผู้อยู่ร่วมกับ hiv ค่ะ
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจรักฉันและเธอต้องไม่อายใครฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่เลือกรักฉันในวันนี้ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้วันนี้ยังไม่ดีเท่าไรฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นพราว พราว พราว พราว